สะพานแขวนปางเปา บีช ขาด ผู้เข้าประกวด นางสาวไทย ปี 63 ร่วงตกน้ำเปียกนับสิบ สาวงามผู้เข้าประกวดนางสาวไทยเดินโชว์โฉมบนสะพานแขวนที่ปางเปา บีช อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ แต่สะพานรับน้ำหนักไม่ไหว ขาดหล่นทำสาวงามตกน้ำนับสิบ โชคดีน้ำลึกแค่ขา เลยเปียกกันเล็กน้อย มีบาดเจ็บ 2-3 ราย เมื่อเวลาประมาณ 9:30 น.วันที่ 7 ธันวาคมนี้ สาวงามผู้เข้าประกวดนางสาวไทย 2563 ร่วมกิจกรรมเก็บตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ สวย พร้อม สู้ เตรียมพร้อมชิงมงกุฎแห่งปี ได้เดินทางมาทำกิจกรรมที่ปางเปา บีช ทะเลเทียมแห่งแรกในภาคเหนือ ที่บ้านปางเปา หมู่ 8 ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงที่เดินข้ามสะพานแขวน ข้ามหนองน้ำที่มีความกว้างประมาณ 4 เมตร ซึ่งสะพานแขวนเป็นขนาดเล็กคนเดินแถวเดียว สูงจากน้ำประมาณ 1.50 เมตร โดยกลุ่มสาวงามประมาณ 15 คนเดินไปหยุดกลางสะพานเพื่อให้ช่างภาพถ่ายรูปปรากฏว่าได้ยินเสียงสะพานลั่นแต่ยังไม่ทันที่สาวงามทั้งหมดที่ยืนบนสะพานจะไหวตัวทัน สะพานขาดทำให้ร่างสาวงามทั้งหมดตกลงไปในน้ำ เดชบุญน้ำลึกเพียง 50 เซนติเมตร ทำให้ส่วนมากปลอดภัย แต่ตัวเปียกปอน มีที่ต้องอุ้มขึ้นมารักษาตัวเพียง 2-3 คน โดยมีรถจากโรงพยาบาลเข้ามารับ ทางนายอดิศร สุดดี ผู้จัดการประกวดนางสาวไทย ได้บอกจะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ตอนนี้ขอดูอาการของเหล่าบรรดานางงามก่อน สำหรับการประกวดรอบ Preliminary จะเริ่มขึ้นวันที่ 12 ธันวาคม และรอบตัดสินจะมีขึ้นในวันที่ 13 ธันวาคม 2563 ณ ศูนย์ประชุม และแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราได้นะคะ สัญญาว่าจะมาตอบทุกความคิดเห็นอย่างแน่นอน ท้ายสุดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ